สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับวันนี้เรามาให้แนวทางฮานอยนะครับ วันพฤหัส วันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับ เผื่อท่านจะนำไปเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เราจะทำการ เปิดไพ่นะครับให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขในการ ถูกหวยนะครับมีเงินทองใช้นะครับในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะครับทั้งหวยไทยแล้วก็หวยฮานอยนะครับตอนเย็นนะครับผมเราจะทำการเลือกเลขให้ท่านเลยนะครับผม ใบแรก ใบที่2นะครับผม 3ใบที่4นะครับ และก็ใบที่5นะครับชุดแรกนะครับ ชุดที่2นะครับใบที่1ใบที่2ใบที่3แล้วก็ใบที่4แล้วก็ใบที่5นะครับผม เราทำการจับครบแล้วนะครับ เรามาดูใบแรกเลยนะครับได้เลขอะไรครับผม ใบแรกนะครับได้เลข48นะครับผม48เนาะ ได้เลข48นะครับ ใบที่2นะครับ ใบที่2ได้เลขอะไรเนาะได้เลข2นะครับ ได้เลข2นะครับ482ก็ได้นะครับหรือ20นะครับ20เนาะ ใบที่3นะครับผม ใบที่3ได้เลข33นะครับ ถ้าไม่มี เลข2ถ้ายังไม่มีคู่นะครับก็เป็น20นะครับ หรืออาจจะเป็นซื้อ482ก็ได้นะครับ82หรือ42ก็ได้นะครับ เราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ใบที่3นะครับ ใบที่3ได้เลข20อ้าวนี้ได้เลข20เจ้าของมาแล้วครับ เจ้าของมาแล้วครับ20เนาะเราก็อาจจะเป็นเลข2 21หรือ2หรือ24หรือ28ก็ได้นะครับ เอาไปเสี่ยงดวงนะครับผม ได้เลข ชุดที่1นะครับได้เลข52นะครับ ได้เลข52เนาะได้เลข52นะครับชุดที่1นะครับ4 8 2 3 3 3แล้วก็20แล้วก็52นะครับ ต่อชุดที่2นะครับ ชุดที่2ได้เลข30นะครับ30นะ ใบที่2ได้เลข17นะครับผม17นะครับ ใบที่3ได้เลข262นะครับได้เลข2 62ได้เลข62นะครับ62นะ ใบที่3ได้เลข50นะครับใบที่2ได้50เนาะ ใบที่ 5ได้เลข55นะครับผม ได้เลข55นะครับผม นะครับ เราก็ทำการได้เลขชุดที่2นะครับได้เลข3017แล้วก็62แล้วก็50แล้วก็55นะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกมีเลขอะไรบ้างนะครับ ชุดแรกได้เลข48ได้เลข2แล้วก็33แล้วก็20แล้วก็252นะครับหรือจะเป็น4282ก็ได้นะครับผม นะครับหรือ482นะครับ3ตัวนะครับไปจับเลยครับ นะเราครบแล้วนะครับ ชุดที่1และที่2นะครับวันที่16มิถุนายน2565นะครับวันพฤหัสนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับถูกหวยมีเงินทองใช้ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีตลอดปีร่ำรวยตลอดชาตินะครับผม เฮงๆปังๆนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ หมอดูศีลธรรม95จิตสัมผัสด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย